โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับจัดไปนะครับวันนี้เอาเข้ามาบางๆครับที่100เท่านั้น นะครับมาอยู่ในช่วงเวลา 4:45 นาทีนะครับมาดูกันหน่อยครับว่าเวลานี้นะครับจะทรงพลังหรือเปล่านะครับมานะครับ เอาเข้ามา300นิ่มๆกันไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับยูแท้หรือกสิทธิ์แท้ช่วงเวลาบอกไปแล้วว่ากี่โมงจะแตกหรือไม่นะครับถ้าแตกแคปรูปนี้มา ส่งแจกกันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับใครที่ผมไม่ตอบนะครับแปลว่าสิทธิ์หมด นะครับต้องเอาไว้คลิปหน้าเด้อจ้าเอาจัดไปครับเพื่อนๆมา ดูดิยังไงนะครับ ต้องค่อยๆกดค่อยๆเล่นครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปใจร้อนหัวใจสำคัญนะครับคือช่วงเวลาครับ ใครติดตามอยู่น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเป็นยังไง มาก่อนที่1เครวันจีครับโอ้โหสูตรครับเพื่อนๆไปต่อเป็น30ต่อเลยครับถ้าอย่างนี้เอ้ามาเฉยครับ มาเฉยครับเพื่อนๆอะไรวะเนี่ย โอ้โหโรบินสูตรมาอีก3เครครับ โอ้ยตายแล้วนะครับเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยเลิกได้เลิกเลยนะครับไม่ต้องไปอยู่นานนะเพื่อนๆแต่วันนี้ถือว่าได้คลิปไป เบ็ดร้อยต่อเลย เบ็ดร้อยต่อเลย นะครับ ต้องบอกว่าเล่นง่ายนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเกมกระต่าย PG กระต่ายโชคลาภ ตั้งชื่อกันเอาเองละ <laughs> จัดไปครับ กดไปเรื่อยๆนะครับพยายามใจเย็นๆนะเพื่อนๆเราเล่นให้เป็นนะครับเล่นให้รู้นะครับ แต่ทำไมมันว่าวเกินทำไมมันว่าวเกินขนาดนี้ นะครับ ขอสุดๆหน่อยได้ปะ ขอสุดๆหน่อยได้ปะ ขอสุดๆหน่อยได้ปะขอสุดๆครับดอกนี้มาเฉยครับแลๆเลย โอ้โหเพื่อน ให้ได้งั้นครับ โอ้โหเพื่อนจบครับ จบครับแตก 17,000 ครับในระยะเวลาเลยครับแค่3นาทีเท่านั้นครับเพื่อนๆเป็นยังไง นะครับสวยไม่สวยดูเอาครับเพื่อนๆพอครับ เท่านี้พอครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอยู่ทางด้านล่างปักไว้ให้ครบถ้วนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆเอาเข้ามา300แตก 17,000 โคตรสุดโคตรเดือดครับอยู่แท้ลิขสิทธิ์แท้ดีอย่างนี้นี่เอง